ครับผมก็สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็มาพบกับ ตัวอย่างในรายวิชาฟิสิกส์นะครับบทที่ 1 ธรรมชาติและการพัฒนาทางฟิสิกส์นะครับน่าจะเป็นตัวอย่างที่ สี่ แล้วนะครับ ในนี้เขียนเป็น หนึ่งจุดหก นะครับผมโอเคงั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับผม ในตัวอย่างนี้นะครับ บอกไว้ว่าจงเขียนรายงานผลการวัดความยาวของวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับในหน่วยมิลลิเมตร ซึ่งทำการทดลองเนี่ยนะครับทำการวัดเนี่ยทั้งหมด หก ครั้งนะครับวัดมา หก ครั้ง ได้ผลเป็นดังนี้นะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ยี่สิบสองจุดแปด ยี่สิบสองจุดเจ็ด สามสิบสามจุดสอง ยี่สิบสามจุดศูนย์ และ ยี่สิบสองจุดหก นะครับทีนี้ในส่วนของ การหาค่า เขียนรายงานนะครับการเขียนรายงานเนี่ยเราก็จะนิยมเขียนในรูปของความยาวในค่าเฉลี่ยแล้วก็บวกด้วยความค่าความคลาดเคลื่อนนะครับทีนี้ในการรายงานครั้งนี้เราจะพบว่ามีข้อมูลหนึ่งตัวนะคือตัวนี้นะฮะ อ่ามัน มันค่อนข้างที่จะเป็นยังไงครับเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะแตกต่าง แตกต่างไปจากส่วนอื่นๆมากนะครับดังนั้นข้อมูลตรงนี้นะครับเราจะไม่นิยมนะฮะเอามาคิดเป็นผลรายงานนะครับในการวัดดังนั้นเราก็จะ ทำได้แค่ เอามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาแค่ห้า ห้าผลข้อมูลนี้นะครับมาทำเป็นในรูปแบบของค่าเฉลี่ยนะครับผมอันนั้นค่าเฉลี่ยเราก็จะมีค่าเท่ากับค่า เฉลี่ย นะครับค่าเฉลี่ยของเราสัญลักษณ์คืออะไรครับ x bar มีค่าเท่ากับ นะครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง โอเคไหมครับ บวกด้วย ยี่สิบสองจุดแปด บวกด้วย ยี่สิบสองจุดเจ็ด บวกด้วย ยี่สิบสามจุดศูนย์ บวกด้วย ยี่สิบสองจุดหก นะครับโอเคนะครับอันนั้นผลบวกเนี่ยถ้าเราคิดในเรื่องของพวก เลขนัยสำคัญหรืออะไรต่างๆนะผลบวกเราจะดูที่ทศนิยมใช่ไหมครับน้อยที่สุดสังเกตว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาหารด้วย ห้านะครับโอเคนะครับอันนั้นเราลองทำดูนะฮะว่าได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะลองไปคิดกัน ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ยี่สิบสองจุดแปด โอเคนะครับ ได้เป็นเลยครับได้เป็นเก้าได้เป็นห้าได้เป็นสี่ นะครับบวกด้วย ยี่สิบสองจุดเจ็ด นะครับเก้ากับเจ็ดเป็นหกทดหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปดนะครับสี่เป็นหกนะครับบวกด้วย ยี่สิบสามจุดศูนย์ นะครับได้เป็นหกได้เป็นแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดทดหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้านะครับบวกด้วย ยี่สิบสองจุดหก นะครับหก สองทดหนึ่ง สามเป็นสี่นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย สิบสี่จุดสอง นะครับโอเคไหมครับ หนึ่งร้อยจุดสี่จุดสอง หารด้วย หารด้วยห้านะโอเคไหมครับนี่เราก็มาหารกัน นะครับ เราสังเกตว่านะครับ ข้างบนเนี่ยมีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งข้างล่างนะครับ ไม่มีทศนิยมโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับทีนี้เราก็ไปดู วิธีห้าครั้งนี้เป็นเลขเลขอะไรครับเลขคงที่ที่เรานับนะครับดังนั้นเราเราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิด เอามาเป็นเลขนัยสำคัญนะครับเลขนัยสำคัญข้างบนก็จะมีอยู่สี่ตำสี่ตำแหน่งนะครับโอเคนะครับอันเราก็ตั้งหารนะครับหนึ่ง หนึ่ง สี่ สองนะครับ หารด้วย จากจุดนี้ครูเปลี่ยนนะครับเป็น ห้าจุดศูนย์ ครูตัดจุดออกไปเลยนะฮะก็จะเป็นห้าสิบหารด้วยหนึ่งสี่สองมันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็จะดู ดู ดูง่ายขึ้นนะครับ สำหรับใครที่ไม่ถนัดทศนิยม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สองโอเคนะครับ หารนะครับเป็นเท่าไหร่ครับสองใช่ไหมครับอ่าตรงนี้นะฮะสองก็จะเป็น หนึ่งร้อยนะครับ ดึงมาเหลือสี่เหลือหนึ่งใส่สอง โอเคไหมครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับห้าสิบสองเช่นเดียวกันนะครับเป็น หนึ่งร้อยเช่นเดียวกันนะครับเหลือสองเหลือสี่ เติมจุดใช่ไหมครับใส่ศูนย์นะครับ เท่าไหร่ครับ ห้า แปด สี่สิบอ่าแปดนะครับแปด ศูนย์ได้ศูนย์ แปด ห้า สี่สิบนะครับเหลือศูนย์เหลือสองดึงศูนย์ธรรมชาติออกมานะครับก็จะเกิดเป็นสี่นะครับเป็นสองร้อยนะครับอ่าเหลือศูนย์เหลือศูนย์โอเคนะครับอันนั้นมันก็จะได้คำตอบอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปดสี่ โอเคไหมครับอ่า สังเกตนะฮะสังเกตอ่าเลขนัยสำคัญมันก็จะเท่ากันนะครับสี่ตำแหน่งเหมือนกัน อ่าโอเคทีนี้ ในกรณีที่เราจะรายงานผลเนี่ยนะครับเราจำเป็นต้องดูเกี่ยวกับค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเราจะตอบเนี่ยนะฮะ เราจะตอบในลักษณะของค่าความคลาดเคลื่อนเลขนัยสำคัญนะครับในที่นี้เขาจะตอบอลองดูตอบดู นะครับ ขออนุญาตนะฮะ ค่าความคลาดเคลื่อนของนัยสำคัญนะครับ ค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยนัยสำคัญอืมไม่ได้นะฮะโอเคโอเคนะครับมีค่าเท่ากับโดยธรรมชาติเขาจะคิดที่ ค่า x max นะครับ ลบด้วย x min ก็คือตัวข้อมูลสูงสุดลบด้วยข้อมูล ต่ำสุดที่เรามาคิดนะครับหารด้วยสองโอเคนะครับ ลองดูกันนะครับ ต่อไปครับ สูงสุดของเราคือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ลบด้วยต่ำสุดในข้อมูลที่เรามาคิดคือ ยี่สิบสองจุดหก โอเคนะครับ ยี่สิบสองจุดหก หารด้วยสอง นะครับ อ่า ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ลบ ยี่สิบสองจุดหก ลบไม่ได้ นี่เป็น สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เหลือ สอง เหลืออะไรครับ เหลือ สอง โอเค หก สี่ เป็น ห้า นะครับ เหลือ ศูนย์ จุด นะครับ เพราะฉะนั้นเหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า หาร สอง นะครับ ศูนย์จุดห้า หาร สอง ก็จะเหลือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสองห้า โอเค เป็นที่ทราบกันดีนะครับ โอเค อันนั้นเราจะได้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ทีนี้ในระดับที่ ค่อนข้างที่จะ ระดับชั้นที่เรากำลังเรียนอยู่ หรือระดับชั้นที่เราทำการทดลองต่างๆ ส่วนมากมันก็ใช้เลขนัยสำคัญของค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย ของค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณเลขนัยสำคัญแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราก็จะปรับนะครับจาก ศูนย์จุดสองห้า ให้กลายเป็น ศูนย์จุดสาม โอเคไหมครับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ส่วนในกรณีที่เราบันทึกผลจำนวนทศนิยมนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับทศนิยมของค่าที่เราได้มานะครับ ก็คือทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบเป็นอะไรครับ ความยาวของวัตถุ ก็มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ เราได้มา ยี่สิบสองจุดแปดสี่ ก็จะปัดเป็น ยี่สิบสองจุดแปด เฉยๆนะครับ โอเคนะ แล้วก็บวกลบค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุด สาม มิลลิเมตร โอเคนะครับ อ่า โอเคไหม เป็นไงครับ พอเข้าใจมากขึ้นไหมนะครับผม สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ ดูวิธีการได้มาซึ่งผลการทดลองแล้วเราจะเขียนรายงานเอาไป รายงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการทดลองทั้งหมด หก ซ้ำ ซึ่งมีข้อมูลที่แตกต่าง ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปเลยคือหนึ่งครั้ง ดังนั้นเราไม่เอามาคิด เราคิดแค่ห้าครั้งนะครับ แล้ว ห้า ครั้งนี้เราก็คิดคำนวณออกมานะครับ รวมไปถึงหาค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยนะครับ ที่มีค่าเท่ากับ x max ลบ x min นะครับ หารด้วยสองนะครับ ตัวนี้ก็จะเอามาบวกลบกับผลที่เราได้นะครับ โอเค อันนั้นในตัวอย่างข้อนี้ก็หวังว่าพวกเราจะ มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างในบทที่ 1 ธรรมชาติและ พัฒนาการทางฟิสิกส์นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วเราติดตามตัวอย่างใน ฟิสิกส์บทที่ สอง ต่อไปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม